แฮมวัยรุ่นหาร้านเติม Robux อยู่หรือเปล่าครับ เอาเลยครับถ้าพูดถึงร้านเติม Robux ราคาถูกตรงที่นี่เลยครับมารูช็อปครับร้านนี้บริการดีจริงครับรวดเร็วทันใจแถม Robux ยังคุ้มมากๆครับ VIP Server เราที่ rate 8เลย เคซูเนช็อปบริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้ม 35 บาทได้ตั้ง 100 Robux ถ้าเติม 200 บาทได้ 700 นี่มันบ้าเกินไปแล้ว แถมยังมีบริการรับกด game pass ต่างๆในราคา rate 7อีกด้วย โอ้โห ถูกขนาดนี้ไม่เติมไม่ได้แล้ว ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป เกมนี้นะครับมาจากอนิเมะเรื่อง Chainsaw Man นะครับ ก็คือน้องเดนจินั่นเองนะครับ หรือว่าน้องโปจิ เรียกได้ว่าเป็นอนิเมะที่ใครๆก็ชอบนะครับโดยเฉพาะผมเป็นต้น เพราะอะไรนั่นเหรอ หนุ่มหล่อยังไงล่ะ คุณโชเงะซัง ยาเมเต กวนเริ่มใช้ปัญญาอ่อนแล้วก็ติด rate แล้วด้วยเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เป็น เดนจินะครับคุณผู้ชมหรือว่าพระเอกของเรานั่นเอง เกมนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบแบบว่า Battle Royale นะครับก็คือฆ่ากันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแบบมีผู้ชนะแล้วนี่อะไรเนี่ยเจนอต มายังไงเนี่ยยืกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเองเรามาจากเมเรื่องเดียวกันเดี๋ยวกูช่วยโอ้โหนี่กูช่วยโอ้โห อะไรเนี่ย Chainsaw Man vs One Punch Man อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้มัน ปีศาจเขาเรียกอะไรวะปีศาจอะไรอ่ะปีศาจหัวรบนิวเคลียร์นะครับหรือเปล่าวะ เรียกอะไรวะปีศาจ missile something กูจำไม่ได้อ่ะจะเอาอย่าว่ากูนะ นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถที่จะต่อยตีได้นะครับ เป็นปกติเดี๋ยวผมไปลองที่ dummy คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนี่ มาแล้วครับคุณดัมมี่ขออนุญาตแทงนะครับขออนุญาตแทงนี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวอนิเมะที่ใช้ได้เลยนะครับแอนิเมชันนี่ดูดิปุ๊บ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  แค่นี้ครับมัน คุณผู้ชมอาจจะถามว่าแค่นี้เหรอครับพี่เปล่าครับน้องมันมีอะไรมากกว่านั้นครับฮึบ <laughs> ลุยแม่ตอนนี้กูกลายเป็น Chainsaw Man แล้ว ความกลัวต้องให้กูแข็งแกร่งขึ้น เรียกกูว่าไอหัวเลื่อย น้องสาวพี่ขอเลื่อยเลยได้ไหมจ้านี่นี่นี่พี่ขอเลื่อยน้องหน่อยได้ไหมจ้านี่ใช้ skill นี่ skill หนึ่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อะไรเนี่ยโอ้โอ้ย โอ้มันเร็วจังวะไม่เป็นไรอุ้ย มันไปไหนแล้วอุ้ยโอ้ ไม่ยอมมาดิมาดิน้องมาดิน้องมาดิน้องโอ้ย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 หยุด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 นี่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 กันได้ทุกดอกปุ๊บปุ๊บนี่โดนกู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 ดอกทองโดนกูนี่ จับแล้วก็กระแทกโอ้ย มาดิมาดิกู Chainsaw Man แล้วนะเว้ยเอ้ยมันรอจังหวะมันรอจังหวะ นี่อุ้ย โอ้โหกูโดนลำยาวอุ้ยกูโดนลำยาวนี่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 มึงก็โดนกูลำ ปึ๊บ สวยเฮ้ยหนีวู้ ว่าจะโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยมีนิวเคลียร์ด้วยโอ้ยโอ้ ก กูจะตายแล้ว อันนี้เดี๋ยวลอง skill ให้ดูก่อนนะครับเริ่มมาที่ skill 1นะครับนี่จะเป็นการ จับศัตรูนะครับแล้วก็มาเลื่อยแล้วก็ skill 2จะเป็น ฮึบ นี่เป็นการจับนะครับแล้วก็เอาเลื่อยเสียบไปท้องแล้วก็ทุ่มอีกทีหนึ่ง และ skill ที่3ครับฮึบ นี่เป็นการแบบว่าเขาเรียกไงอะ ฟันใช่ไหมศัตรูแล้วก็ถอยหลัง backflip กลับมาประมาณนี้แล้วก็ skill ที่4เป็นฮึบนี่นะครับเป็นการกระโดดแล้วก็ฟันประมาณ3ทีนะครับแบบนี้ หมดแค่นี้ครับส่วน skill ultimate แปลงร่างเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้หลอดมันเต็มก่อนนะครับซึ่งกูยังไม่เต็มเลยเนี่ย เอาละครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นได้ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีหลายตัวละครมากๆเลยนะครับมี แม่สาวหัวรบนิวเคลียร์นะครับกับอันนี้อะไรอะ ตัวเลือดนะครับตัวเลือดนี่มีตัวเลือดด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรฟันแม่งเน่เน่เน่นางเอกนางเอกนางเอกรับเน่เอาไง what the fuck อุ้ย มาโอ้โห อีดอกทอง โอ้ยโอ้ยกูจุกนะเนี่ยทำแบบนี้มันจุกนะครับเนี่ยอึ๊บอึ๊บโอ้โอ้โอ้ทำไมกูรู้สึกเหมือนกูเป็นต่อเขาเลยวะ โอ้กูว่ากูไม่น่าใช่รู้สึกแล้วกูว่ากูเป็นต่อเขาเพราะกูกากเกินไปโอ้โอ้ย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 มันจะแตกขอโทษที่กูเล่นกากได้ไหมกูเล่นครั้งแรกคุณผู้ชมกูเล่นครั้งแรกนี่ขออนุญาตเสียบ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  air combo ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ขออนุญาตเสียบอีกรอบหนึ่งนี่นี่มากูเริ่มเล่นเป็นแล้ว you know มึงโดนกูแน่มึงจะเสียบกูใช่ไหมกูกันอยู่วู้ฮู้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับด่วนเลยกูรีบจอดให้กูขึ้น <laughs> ฮ่านี่แน่โดนโดนโดนดอกทองนี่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 ขออนุญาตเสียบอีกรอบหนึ่งนี่มานะครับดูว่าจะได้เอาคืนแล้วอุ้ย อุ้ยเฮ้ยมันติดซีซีอยู่มันโจมตีได้ด้วยมันโกงมากโอ้โอ้ยกูโดนดึงโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย คืนนี้กูจะตายละชิบหายละ พันธมิตรเรื่อยช่วยกันหน่อยลูก ไม่ เสียบ ไม่พี่ฆ่าหน่อยโอ้ยแปลงร่างไอพี่ฆ่าหน่อย เรียบร้อยเลือดเต็มนะครับคุณผู้ชมแล้วก็กด H เนี่ยจะเป็นกด H จะเป็นการแปลงร่างนะครับตอนนี้หลอดเต็มเรียบร้อยแล้วอีน็อตคุง โอ้ยมันแปลงร่างว่ะมึงแปลงร่างเหรอ กูแปลงคืน มาดิ มาฮึบ คาซีนเชี่ย เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย วู้ มาตาแดงกลุ่มตาแดงกลุ่มอยู่เนาะ ฮ่ามี skill เดียวด้วยโคตรชอบเลยงั้นมึงเป็นหนูทดลองโอ้ย โอ้ยโอ้ยหน่อย โอเคไหมน้อง แบบเนี้ย แบบเนี้ยน้องโอ้ อะไรอะ อะไรวะไม่รู้ไอ้เหี้ยมันวิ่ง เฮ้ยมันหยุดยังไงแค่เนี้ยโอ้มีอยู่ skill เดียวโคตรง่อยแล้วแม่งทำอะไรไม่ได้เลย หรือกูใช้ผิดวิธีโอ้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 ยมันอัดมุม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  มึงไม่ โอ้ย อีกทีหนึ่งมา อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง <laughs> อะไรเนี่ย กูไปเลย มันเป็น skill ที่ง่ายที่สุดที่กูเคยเห็นมาเลยนะครับหรือว่ากูใช้ไม่ไปดูว่าไม่อาจทราบได้ตอนนี้ ช่วยกูด้วย เอาละครับโดยรวมเกมนี้นะก็เป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็แนะนำให้คุณผู้ชมมาเล่นกันนะครับถามว่าเปลี่ยนตัวละครตัวไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยนะครับลองมาเล่นกัน